สวัสดีค่ะ สวัสดีวันศุกร์ที่ 29 นะคะ กรกฎาคม 2565 นะคะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับร้านชาญชัยแทรกเตอร์ของเรานะคะ ขายรถไถนานะคะ รถไถเดินตาม รถไถนั่งขับนะคะ รถขุดมือสองนะคะ รถอีแตนนะคะ จำหน่ายสินค้ามือสองนะคะสภาพสวยพร้อมใช้งานนะคะ สำหรับวันนี้จะมาแนะนำสินค้าเข้าใหม่นะคะ เป็นโครงบิ๊กจิ๋วนะคะ มีหลายสีเลยนะคะ มีเป็นหางปีกหางโป่งนะคะสำหรับโครงบิ๊กจิ๋วนะคะ โครงบิ๊กจิ๋วหางโป่งของเราจะอยู่ที่ 12,000 นะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นหางปีกนะคะ ตัวใหม่ก็จะอยู่ที่ 15,000 นะคะ เช็คให้พร้อมใช้งานแล้วนะคะ สีสันสวยงามเลยนะคะ สนใจโทร 0946022291 นะคะ ร้านเรานะคะ อยู่บ้านกอลำไยตำบลวังบัว อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ สีเข้าใหม่มีหลายคันเลยนะคะ คันนี้เป็นสีแดงขาวนะคะ หางโป่งนะคะ 12,000 นะคะ 12,000 นะคะ ส่วนคันนั้นจะเป็นหางปีกนะคะ 15,000 นะคะ ราคาก็ยังคุยกันได้นิดหน่อยนะคะ ส่วนเรื่องการจัดส่งนะคะ เรามีบริการจัดส่งทั่วไทยนะคะ ค่าขนส่งคิดตามระยะทางเลยนะคะ ถ้าอยู่ใกล้เคียงจังหวัดใกล้เคียงกำแพงเพชรคือแม่ค้าจัดส่งเองนะคะ แต่ถ้าเกิดระยะไกลหน่อยก็จะจ้างเป็นรถขนส่งไปนะคะ โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม 0946022291 นะคะ หรือว่าจะทักไลน์นะคะ 0946022291 ได้เลยนะคะ หน้าเพจ Facebook ของเรานะคะ เพจชาญชัยแทรกเตอร์นะคะ คันนี้สวยมากเลยนะคะ เป็นหางปีกนะคะ สีสวยงามเลยนะคะ สวยทั้งหางปีกแล้วก็หางโป่งเลยนะคะ ก็สินค้ามีเข้าเรื่อยๆนะคะ โทรเช็คกันได้เลยนะคะ อัปเดตล่าสุดนะคะ 29 กรกฎาคม 2565 นะคะ ส่วนคันริมสุดนู้นนะคะ คันนั้นติดจองแล้วปลายทางอำเภอบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่นนะคะ ลูกค้าสะดวกรับสินค้าสิ้นเดือนสิงหาคมนะคะ ลูกค้าเลยสั่งจองไว้ก่อนนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ แวะมาดูแวะมาชมกันที่ร้านได้เลยนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ